สวยมากเลยค่ะวิวเดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ เดี๋ยวบ้านให้ดูข้างนอกสวยค่ะ สวยมากเลย จะเข้า tunnel กันนะคะ
We have a bridge that one.
Yeah. So shaking.
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
I don't like it.
You love it.
I hate it.
You love it.
I hate driving in the traffic. It's horrible.
What that accent?
It's the worst accent in the world. It's Irish. Irish accent.
You got no accent.
I have. I got an Irish accent.
นะ
Fiddly do.
พ่อบ้านเป็นคนอังกฤษค่ะ แต่มาอยู่ออสเตรเลีย accent แกสำเนียงแกจะไม่ค่อยเหมือนคนออสเตรเลีย แล้วก็จะไม่เหมือนคนอังกฤษซะทีเดียวค่ะ แม่บ้านชอบว่าแกไม่มีสำเนียง <laughs> สำเนียงเป็นของตัวเองค่ะ ไม่เหมือนสำเนียงชาวบ้าน โอ้ยขากลับรถติดค่ะ คนมา long weekend กันเยอะ ตายละห้าโมงจะถึงบ้านไหมเนี่ย รถติดค่ะ รถติดออสเตรเลียรถติด ติดอึบเลย ขากลับเข้าเมืองค่ะติด ยังไม่ถึงโกลด์โคสต์เลยค่ะตอนเนี้ย ตายแล้ว นู่นนะติดไปนู่นติดไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่ารถเยอะ หิวข้าว <laughs> คนอ้วนหิวค่ะ แต่ว่าจะทนว่าให้ถึงบ้านไม่อยากจอดขี้เกียจจอดรถละ ไปกันแต่บีชที่เป็นป่าแล้วไม่มีที่ซื้อกินเลย <laughs> พอขึ้นรถแล้วก็ไม่อยากจอดละ ไปกลับไปกินบ้านแล้วกัน เดี๋ยววันหลังจะพาเพื่อนๆไปตกปลานะคะ ถ้าใครชอบตกปลาก็รอชมคลิปแม่บ้านนะคะ เดี๋ยวดูก่อนว่าพ่อบ้านว่างตอนไหนค่ะ โอ้ยห้าโมงจะถึงไหมเนี่ย เอาเอาเอากระชึกกระชากไปทั่วละ ไปแล้วค่ะ เบื่อแล้วรถติด เจอกันที่บ้านนะคะ สวัสดีค่ะ